พี่ไก่ครับตอนนี้ยังสั่งเสื้อได้ไหมเสื้อสั่งที่น้องปานะครับสั่งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับเหมือนเซเว่นเลย <laughs> แต่ว่าไม่ได้โปรโมทขายแค่นั้นเองนะครับใครอยากจะซื้อก็สั่งที่น้องปา ทักแชทหาน้องปารู้จักอนุกูลรู้จักน้องปาไหมครับปาริชาติเอื้อรักโอฬาร ทักเข้าไปหาปาริชาติเอื้อรักโอฬารแล้วบอกว่าผมอยากได้เสื้อชมรมครับ เดี๋ยวเขาก็จะส่งรายละเอียดให้ก็แค่นั้นเองครับ มีครับเสื้อมีเป็นรถสิบล้อเลยเอามาลงไว้ที่บ้านน้องปาเป็นโกดังเลยนะครับไม่ต้องกลัวหมดนะครับชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะมีเสื้อตุนไว้เป็นโกดังเลยเป็นรถสิบล้อเลยนะครับเราสั่งทีเดียวเลย เราสั่งมาประมาณยี่สิบรถพ่วงนะครับขายตั้งแต่ปีแรกจนกระทั่งปีที่สี่แล้วยังไม่หมดเลยนะครับ <laughs> สั่งมาทีเดียวสี่ห้าแสนเลย <laughs> ประมาณนั้นพูดเล่นนะครับนะครับก็ลองสั่งจากน้องปานะครับนะฮะลองเข้าไปสั่งดู เขียนใช้ชื่อเฟซว่าเอื้อรักโอฬาร ปาริปาริชาติเอื้อรักโอฬารนะครับ อนุกุล รับทราบไหมครับ <laughs> สั่งมาใส่กันได้นะครับนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของชมรมอีกอย่างหนึ่งเสื้อก็คือสัญลักษณ์ของชมรมถึงเรายังไม่มีสติกเกอร์ เราไม่สามารถใช้สติกเกอร์ของเราออกมาแสดงตนได้เราก็สามารถใช้เสื้อของชมรม ออกมาแสดงตนได้ว่าเราอยู่ในชมรมได้บางทีเราไปทักทายเพื่อนๆอย่างเงี้ยเราใส่เสื้อไปมันก็เท่ดีนะมันก็มันก็บ่งบอกถึง ถึงถึงตัวเราที่อยู่ในชมรมคือคนทุกคนที่อยู่ในชมรมที่นี่เพื่อนเยอะเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเห็นเสื้อเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าคุณอยู่ในชมรมเพราะว่าทุกคนรู้จักเสื้อชมรมเพราะว่าเสื้อชมรมไม่ได้มีหลายแบบ มีแค่แบบเดียวมีแค่สีเดียว แล้วก็ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีแค่สีเดียว นะเพราะฉะนั้นเสื้อชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะเนี่ยมันจำไม่ยากหรอกนะครับมันจำง่ายเพราะมันมีแค่สีเดียวโลโก้เดียวสีเดียวนะครับจะมีอีกสีหนึ่งก็คือสีดำแต่ว่าไม่ได้ผลิตออกมาสีดำก็จะมีแค่รุ่น Unlimited คือรุ่นเดียวตัวเดียวเลยในชมรม นะครับตัวนั้นก็คือเป็นตัวที่ผมใส่เอาไว้ไปงานศพแค่นั้นเองนะครับก็จะไม่ได้เอาออกมาใส่เล่นหรือว่าใส่ทั่วๆไปก็จะไม่ได้ใส่ เสื้อชมรมมันก็จะมีอยู่แค่ประมาณสีเดียวที่ทำขายออกมาแต่สีดำนั้น ทำออกมาแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับก็คือทำมาให้เพื่อแค่ ให้ประธานชมรมเป็นคนใส่ เพื่อจะเอาไปงานศพสมาชิกของเราแค่นั้นเองผมก็จะไม่ได้ใส่เปื้อนเปอะด้วยก็ไม่ได้เอามาใส่ อยู่บ้านไปใส่ออกงานทั่วๆไปก็ไม่ได้ใส่นะครับถึงมันสวย แต่ว่าก็ แต่แต่ผมคิดว่า ผมเคยเอามาใส่แล้วนะครับแล้วก็ไปงานศพเพื่อนๆก็ถามหากันว่าอยากจะได้เสื้อสีดำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยคิดว่ามันมันไม่เหมาะนะครับการที่จะเอามาใส่บ่อยแล้วมันก็เป็นประเด็นให้คนถามอย่างเงี้ยเพราะว่าผมคิดแค่หลักการง่ายๆคืออยากให้เสื้อมันเป็นสีเดียวเวลาที่เราจัด meeting แล้ว เสื้อสีเดียวเนี่ยมันจะสวย เวลาเราไปถ่ายรูปรวมๆกันใส่เสื้อสีเดียวกันมันจะดูเหมือนพลัง พลังที่ยิ่งใหญ่มันเป็นพลัง สีที่มันรวมกันมันรวมกันเป็นหนึ่งอ่ะนึกออกไหมครับว่าเรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวอ่ะมันจะมีพลังมาก ผมคิดว่าถ้ามันหลากหลายสีมันก็จะดูในสายตา ในสายตาของผมแล้วก็สายตาของเอ่อผู้ที่เป็นที่ปรึกษาของผม ได้ลงความคิดเห็นกันแล้วว่า เอ่อคิดว่าสีเดียวมันจะสวยกว่าก็ตั้งแต่นั้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ใช้หลักการนั้นนะครับตามที่ผู้ผู้ปรึกษา บอกไว้ว่าก็ให้เป็นสีเดียวโลโก้เดียวแล้วก็ใช้แบบนี้ตลอดไป แขนยาวเหมือนเสื้อกันหนาวค่ะ ไม่ได้ทำนะครับนะฮะแขนยาวก็ไม่ได้ทำสีอื่นก็ไม่ได้ทำ ก็เอาแบบโลโก้เดียวสีเดียวไปเลยนะครับอาจจะไม่ได้สวยหรอกจริงๆมันมันมาตั้งแต่สติกเกอร์ของชมรมนะคุณดูดิสติกเกอร์ชมรมคุณว่าสวยปะล่ะ จริงๆถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับที่อื่นนะผมว่าสติกเกอร์ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะมันไม่ได้สวยเลยนะ <laughs> จริงๆมันไม่ได้มีความสวยเลยผมออกแบบมานะผมผมยัง ผมยังนั่งมองแล้วนั่งมองอีก มันจะมีคนซื้อติดไหมเนี่ย มันเก๊อะไรขนาดนี้เนี่ยผมผมมองตอนแรกนี่นี่คือใบแรกที่ออกมาจาก จากจากมือจากมือของร้านตัด นี่คือสติกเกอร์ของใบแรกของชมรมนะ ใบแรกที่ทำออกมาเลยสร้างชมรมก็คือสร้างสติกเกอร์ใบนี้เป็นใบแรกเลย เนี่ยใบที่คุณเห็นอยู่เนี่ยคือผมนั่งมองแล้ว มันไม่สวยอ่ะ มันไม่ใช่สติกเกอร์สกรีนที่มันมีรูปนู่นรูปนี่รูปนั่นมันมันเป็นสติกเกอร์แบบตามเทรนด์ตามยุคตามอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราเราเห็นสติกเกอร์เราแล้วเราก็มานั่งมอง มันจะมีคนซื้อเอาไปติดไหมเนี่ยทำมาเนี่ย แต่ ผมก็ลืมคิดไปว่า หลักการของคนที่อยากได้สติกเกอร์เอาไปติดนั้นเขาไม่ได้มองว่าสติกเกอร์มันสวยหรือไม่สวย นั่นไม่ใช่หัวใจของมัน ผมได้เรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ได้มีความคิดว่าคนไม่ได้มองว่าสติกเกอร์สวยหรือไม่สวยที่เขาเลือกไปติดรถ ที่คนจะเลือกสติกเกอร์เอาไปติดรถนั้น เขาเลือกที่ว่ามันดีหรือไม่ดี คำว่าดีหรือไม่ดีเราก็นิยามออกมาได้ว่า คำว่าดีคือทักทายได้ พูดคุยได้ สร้างเพื่อนได้ มีสวัสดิการในการคุ้มครองดูแลมาตรฐาน ชมรมค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานมีกฎมีระเบียบ คำว่าดีนี่มันนิยามได้เยอะมากๆดังนั้น ผมไม่สนหรอกว่าสติกเกอร์มันจะไม่สวย ผมมีหน้าที่ทำยังไงก็ได้ ให้ชมรมนี้มีสวัสดิการให้กับสมาชิก ชมรมนี้มีกฎเกณฑ์กติกาในการให้สมาชิกปฏิบัติตาม มีกฎเกณฑ์กติกาให้สมาชิก ห้ามปฏิบัติ ตามข้อห้ามของเรา เราก็ดูแลกันให้ทั่วถึง และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมเชื่อว่า เราต้องการให้คนมารู้จักกันมากกว่า ให้เขาสร้างเพื่อนให้ได้เยอะๆและเขาจะมีความอบอุ่น และสิ่งที่มันดีนี่แหละคำว่าดีมันจะโยงกลับมาหาตัวสติกเกอร์ ผมไม่สนว่าสติกเกอร์จะสวยหรือไม่สวยผมเชื่อว่ากลุ่มนี้ดีผมก็อยากได้ผมคิดแค่นั้นครับ ผมคิดแค่นั้นจริงๆ ผมออกแบบมาผมไม่ได้ผมเองผมยังบอกเลยว่ามันไม่สวยนะคือผมออกแบบมาเองผมนั่งคิดเองทุกอย่าง คิดเองทุกตัวอักษร นะครับว่ามันจะต้องชื่อนี้ชื่อนี้ มันจะต้องมีเลขมีดาวมีรหัสมีอะไรต่างๆนานาผมเชื่อว่าผมคิดเป็นคนแรกแต่ผมไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะเพราะผมเชื่อว่า จดไปก็แค่นั้นถ้าคนมันจะทำปลอมยังไงมันก็ปลอมขนาดกลุ่มที่ก็จดลิขสิทธิ์ก็ยังปลอมกันเกลื่อนไปหมด <laughs> ไม่รู้ว่าจะจดไปเพื่ออะไรนะครับดังนั้น ของเราถึงจะมีคนทำปลอม แต่เราก็รู้ว่าคนนั้นปลอม นะครับเขาไม่ได้สิทธิ์อะไรจากชมรม เขาไม่ได้ของแท้เขาไม่ได้เป็นเจ้าของรหัสนั้นๆ เขาทำปลอมมันก็ได้แค่ปลอม เราห้ามเขาไม่ได้ผมเชื่อว่าห้ามไม่ได้แม้กระทั่งกลุ่มที่ทำกลุ่มที่ทำเป็นเขาทำจดลิขสิทธิ์ผมไม่เห็นเขาทำอะไรคนที่ทำปลอมได้เลย ไม่เห็นเขาฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลกันเลยไม่มี ทุกวันนี้เขาก็ยังทำเกลื่อนแถวแถวข้างไฟแดงแถวแถวตามร้านตัดติ๊กเกอร์แถวบ้านผมเนี่ยบานไปหมดเลยเลขสวยๆทั้งนั้นเลยปลอมเยอะแยะนะครับ แต่เขาก็จดลิขสิทธิ์นะแต่ผมก็ยังงงเขาไปจดลิขสิทธิ์เพื่ออะไร มันไม่จำเป็นสำหรับความคิดผมนะผมคิดว่าเราไม่ต้องไปแก้ตรงที่จดลิขสิทธิ์แต่เราสามารถแก้ตรงการลงทะเบียนและทุกอย่างทำให้ชัดเจนและทำให้สมาชิกทุกคนเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้มือถือใช้โซเชียล ใช้ Facebook ออกมา คุณจะรู้เลยว่าไอ้รหัสดาวนี้มันไม่ใช่ของของไอ้คันนี้ละไอ้รหัสดาวนี้ไอ้มันรถรีโวไอ้คันนี้ไม่ใช่ละเฮ้ยแชทไปถามไอ้เจ้าของรหัสดาวเฮ้ยพี่มีรถอีซูออนิวด้วยเหรอไม่ใช่ผมขับรีโวคันเดียวเฮ้ยไอ้คันนี้ปลอมละไม่ใช่ละปลอมละเรารู้ได้ถึงขนาดนั้น เราเช็คได้ไง เราจดไว้หมดว่าคุณเอาไปติดรถทะเบียนอะไรนะครับคุณมีรถกี่คันคุณสั่งไปกี่ชุดเรารู้หมด ไอ้คนไหนมันจะโมเมเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าไปปิ้นออกมาเหมือนเมื่อก่อนก็มีคนทำเหมือนมีครับคนทำเหมือนเยอะแยะ มีเป็นประเด็นมาอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็เหมือนเดี๋ยวก็เหมือนมีถ่วงซ้ายมั่งดาวอังคารมั่งอะไรมาเต็มไปหมดนะฮะ คือเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะ คือเราก็แอบดีใจด้วยนะครับว่าคนที่เขาปลอมติ๊กเกอร์หรือว่าทำติ๊กเกอร์คล้ายๆกลุ่มที่ ที่เขาทำเนี่ยคือต้องยอมรับว่าไอ้กลุ่มนั้นมันดังจริงๆ ถ้าไอ้กลุ่มนั้นไม่ดังไม่มีใครทำปลอมครับ ผมกล้าการันตี ที่ผมเห็นเขาปลอมกันก็มีแต่ปลอมกลุ่มดังๆผมไม่เคยเห็นสติกเกอร์กลุ่มที่ไม่ดังเขาทำปลอมกันเลยตั้งแต่เกิดมาอยู่ในวงการสติกเกอร์มาสาม เอ้ยตั้งแต่สิบกว่าปีสิบปีเด้ สิบปีก็ว่าได้นะฮะจะสิบเอ็ดปีแล้วที่มีกลุ่มที่มีสติกเกอร์กันเนี่ยผมไม่เห็นเลยว่าสติกเกอร์กลุ่มนี้เขาปลอมกลุ่มนี้เขาปลอมกลุ่มนี้เขาปลอมที่เขาไปปลอมกลุ่มไม่ดังอ่ะ กลุ่มที่ไม่มีคนรู้จักอ่ะเขาไม่มีคนปลอมนะครับ ไอ้กลุ่มที่เขาปลอมคือกลุ่มที่มันดังแล้วดังนั้นชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะมันก็ดังครับพี่น้องถ้าไม่ดังไม่มีคนเอาไปปลอมแล้วครับนะฮะแต่เขาไม่ได้ทำปลอมเขาทำคล้ายนะครับ เขาทำคล้ายเฉยๆแต่หลายคนก็อาจจะมองว่าเขาทำปลอมนะจริงๆมันไม่ได้ปลอมหรอกเขาแค่ทำคล้าย ดังนั้นไม่ว่าจะปลอมหรือคล้ายก็แล้วแต่นะครับมันมันเป็นสิทธิ์ของเขา แต่ผมจะบอกให้นะครับนะฝากถึงคนที่ อยากจะทำสติกเกอร์ให้มันคล้ายกลุ่มคนอื่นเขาไม่ว่าจะเป็นตัวลายลักษณ์อักษร คำเขียนชื่อต่างๆนานาคุณใช้สมองของคุณเอง คิดทุกอย่างออกแบบเอง นะครับวาดฝันของคุณลงไปในสิ่งที่คุณอยากจะทำ คิดทุกอย่างจากมันสมอง แล้วทำลงไป จะดีหรือไม่ดีจะถูกหรือผิด คุณจะได้ประสบการณ์จากตรงนั้น ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จอย่างน้อยๆคุณก็ได้ทำคุณก็ได้ลองคนอื่นไม่เดือดร้อน เพราะการกระทำของเราในสิ่งที่รู้เท่าไม่ถึงการหรือไปเบียดเบียนคนอื่นเขาหรือไปสร้างให้คนอื่นเขาสับสน เราจะทำถูกหรือทำผิดก็ต้องยึดหลักในการที่ทำให้มันถูกต้องอย่าไปเอามันสมองคนอื่นเอามา เอามาจูนแล้วเอามาปรับปรุงแต่งใส่ เขาเรียกว่าชุบมือเปิบ ไปเอาแบบอย่างจากคนอื่นเข้ามา แล้วเวลาประสบความสำเร็จคุณจะภูมิใจไหม ภูมิใจครับภูมิใจที่ไปลอกเลียนแบบชาวบ้านเขางั้นเหรอ ผมไม่เอาหรอกครับนะฮะ ผมเป็นคนคนหนึ่งที่อยากทำอะไรต้องทำด้วยสมองของตัวเอง แล้วเวลาวันหนึ่งมันประสบความสำเร็จแล้วคนคนที่เขามองว่าเฮ้ยโอ้โห ไอคนนี้มันเกิดมาตั้งแต่แบบโหมันมันมันเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์น่ะโอ้โหเนี่ยเขาอย่างเงี้ย โหแม่งเก่งว่ะทุกคนต้องบอกโอ้แม่งเก่งว่ะแม่งคิดเองทำเองแม่งเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไอ้นุ่นก็ไปลอกเลียนแบบเข้ามาไอ้นี่ก็ไปทำคล้ายคนอื่นเขาไอ้นั่นก็เขียนเหมือนคนอื่นเขาคล้ายคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่าคนคิดเองในตอนนั้นคนที่ทำขึ้นมายังไม่ยังไม่ภูมิใจในตัวเองเลยนึกออกไหมครับภูมิใจได้ไงก็ไปเอาจากคนอื่นก็มาทั้งนั้น ดังนั้น ผมไม่มีแนวแบบนั้นเลยนะครับผมนั่งคิดนอนคิดนั่งคิดนอนคิดผมใช้เวลาเป็นเดือนเดือนสองเดือนสามเดือนกว่าจะนั่งคิดมันได้นั่งออกแบบปรุงแต่งทุกๆอย่างแล้วผมก็บอกกับตัวเองว่าไอ้ที่ไหนเขาทำแบบนี้ผมจะไม่ทำแบบเขา ที่ไหนเขามีโปรโมทขายเสื้อกันมาเสื้อเป็นล็อตๆมาชมรมไหนหรือกลุ่มไหนหรือที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาทำกันผมก็ไม่ทำชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะผมไม่เคยโพสต์ขายเสื้อเลยคนจะสั่งเสื้อยังไม่รู้จะไปสั่งที่ไหน จริงๆมีไหม ผมผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะเสื้อมาแล้วปุ๊บเขาโพสต์ขายแล้วอ้าวเสื้อมาแล้วนะครับใครจะสั่งก็โอนเงินมานู่นนี่นั่น สติกเกอร์มาแล้วนะครับอ้าวใครจะสั่งก็ทักแชทมาโอนนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราจะคัดเลือกอะไรก็ว่ากันไป ที่นี่ไม่มีเลยครับไม่มีทั้งสองอย่างเลย จัดงาน meeting ทีก็มีสติกเกอร์ให้จองจัดงาน meeting ทีก็มีเสื้อขายผมไม่มีทุกอย่าง ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะจัดงานไม่มีเสื้อขาย ถ้าจะซื้อซื้อก่อนที่จะจัดงาน เสื้อไม่มีขายในงาน สติกเกอร์ไม่มีจองในงาน ไม่มีเปิดขายในงาน ไม่ทำเหมือนคนอื่นเขา ทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นเขา ผมคิดว่า ผมคิดว่ามันน่า มัน มันก็น่าสนใจดีนะ มันเป็นสิ่งที่ท้าทายและก็น่าสนใจดี ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ผมรู้แค่ว่าผมทำไม่เหมือนคนอื่นเขาแหละดี มันจะได้เป็นขี้ปากชาวบ้านน้อยหน่อย นะครับ งาน meeting ของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะ ไม่เคยเดินไปขอการสนับสนุนจากใครทั้งนั้น อู่นี้ ร้านนี้ คนนั้น คนนี้ คนนั้น ช่วยงาน meeting หน่อยนะครับ ชมรมผมจัดงานช่วยกันนิดช่วยกันหน่อย มีหนังสือไป ขี่รถไปขอหรือทักแชททักไลน์ไป ผมไม่ทำทั้งนั้น ใครจะสนับสนุนก็ทักแชทมาหาผม ถ้าสนับสนุนในการซื้อของรางวัล เราเราไม่รับเป็นเงิน เรารับเป็นสิ่งของ ถ้าจะสนับสนุนในการช่วยจัดงานนั้น นะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาสมาชิกธรรมดาประเภทที่บอกว่าพี่ไก่ครับผมขอหมายเลขบัญชีหน่อยปีนี้ผมไม่ได้ไปร่วมงาน meeting นะครับขอหมายเลขบัญชีหน่อยผมจะช่วยงาน meeting ห้าร้อยบาทช่วยงาน meeting พันหนึ่งช่วยงาน meeting สองพันบาท ตั้งแต่สร้างชมรมมาสี่ปีจัดงานมาสามครั้ง ไม่เคยรับเงินจากใครทั้งนั้น นะครับมีปีแรกแหละครับที่ไม่ได้รับแต่ว่าละเมิดส่งมากัน นะครับก็แค่ไม่กี่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับไม่ถึงพันบาท นะครับก็โพสต์ขอบคุณกันไปแล้วไม่เป็นไรหลังจากนั้นมาผมก็ประกาศในชมรมเลยว่า อย่าส่งเงินมาให้โดยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าบางท่านมีหมายเลขบัญชีของชมรมอยู่แล้วบางท่านก็โอนมาให้แต่ผมก็ได้ระบุไปแล้วนะฮะแล้วก็แจ้งไปแล้วว่าการจัดงาน meeting ก็นำเงินของสมาชิก ที่อยู่ในชมรมที่ซื้อสติกเกอร์ประมูลสติกเกอร์ขายเสื้อในชมรมก็เอามาจัดงานให้กับท่านแค่นั้นก็จบแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปเดินขอจากใครมีแค่ไหนจัดแค่นั้นมีแค่ไหนกินแค่นั้นพอไม่พอก็ว่านไปดีไม่ดี ก็พวกเราต้องช่วยกันติเตียนกันไป งาน meeting ของเราจัดก็มีแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีแนวการจัดร่วมกับใครทั้งนั้น เพราะการจัดร่วมกันนั้นเวลาจัดงานเสร็จแล้วชอบมีปัญหา ชอบมีเรื่อง ชอบมีการโต้แย้งโต้เถียงชอบมีการติฉินนินทากลุ่มนั้นทำมากกลุ่มนี้ทำน้อย กลุ่มนั้นออกมากกลุ่มนี้ออกน้อยกลุ่มนั้นไม่ช่วยงานเลยกลุ่มนี้ได้หน้ากลุ่มโอ้จัดงานเสร็จแล้วมานั่งทะเลาะกันไม่เอาครับชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะจัดงานยืนหนึ่งเดียวเลยนะครับ ยืนหนึ่งเดียวเลยรับผิดชอบเพียงแค่ผู้เดียวดีไม่ดีก็ว่ากันเองทุกคนต้องช่วยกันบ้านหลังนี้เป็นของทุกๆคนทุกคนต้องช่วยกันจัดงานทุกคนต้องช่วยกันรับแขกทุกคนช่วยกันเล่นทุกคนช่วยกันกินแล้วงานเลี้ยงของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะกินฟรีทุกคนไม่มีเก็บตังค์ไม่มีค่าจอดรถไม่มีค่าเข้างานฟรีหมด นั่นแหละคือสิ่งที่ผมทำอะไรที่คนอื่นเขาทำผมไม่ทำนะครับอะไรที่คนอื่นเขาทำไม่ได้หรือเขาไม่ทำผมทำเพราะผมเป็นคนแปลกจากคนอื่นเขาไงเป็นคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่นเขา ผมคิดว่าเงินที่หาได้มามันพอแล้วอ่ะเราก็เราก็ทำไป ส่วนส่วนสมาชิกของเรา นะครับก็มีระดับที่เป็นคนที่มีเงินเยอะๆที่เขาเรียกกันว่าระดับเสี่ยอย่างเงี้ยเขาอยากจะช่วยหมูสามตัวห้าตัวเขาก็เอามาเราก็รับนะครับคนที่จะช่วยเรื่องของกินเราก็รับแต่ช่วยเรื่องเงินเราไม่รับเราจะเอาของอย่างเดียว นะครับเขาจะให้เงินมานี่โอนเข้าบัญชีผมไม่รับแม้แต่คนเดียว นะครับ แต่จะรับของคุณจะเอามะพร้าวมาคุณจะเอาของกินมาคุณจะเอาแตงโมมาเอาสับปะรดมาเอาอะไรมาก็เอามาให้เพื่อนๆเรากินกันจบอยู่แค่นั้น กินฟรีเพื่อนๆเรามีน้ำใจช่วยกันออกบ้านหลังนี้เป็นบ้านของทุกคนช่วยกันสร้างช่วยกันสร้างครับเชื่อผม ไม่มีใครได้หน้าเพียงแค่คนเดียวหรอกช่วยกันสร้างแล้วทุกคนจะได้หน้ากันหมดทุกคน บ้านเราใหญ่บ้านเราอบอุ่นทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่าไปเอาเรื่องสติกเกอร์มายึดติดผมสร้างให้คนมาอยู่รวมกันให้มารู้จักกันให้คุณเป็นหนึ่งเดียวกันคุณพูดภาษาเดียวกันคุยกันรู้เรื่องทักทายกันได้จริงยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อเจอกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันแค่นั้นมันก็พอแล้วส่วนสติกเกอร์นั้นให้มันเป็นสองรองลงมาจากการที่เราทำตามกฎเกณฑ์กติกาเรียนรู้กันนิดนึงก่อนที่จะได้ไปติดเชื่อผมสิ การสร้างเพื่อนดีมีประโยชน์สำหรับตัว ทุกๆท่านเองเลย โดยตรงเลยสติกเกอร์อย่าไปโฟกัสมันมากนักนะครับเข้ามาชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะไม่เหมือนที่อื่น นะครับไม่มีสนใจทักแชทไม่มีสอดใต้โต๊ะ นะไม่มีอภิสิทธิ์อะไรทั้งนั้น มีอยู่แค่สองข้อในตอนนี้คือผ่านการคัดเลือก กับประมูลแค่นั้นเองเรามีสองช่องทางให้ดังนั้นท่านถนัดด้านไหนท่านก็ทำด้านนั้น โอเคเนาะเข้าใจเนาะ ไฟจะหมดแล้วครับคิดถึงพี่น้อง <laughs> มันจัดงานไม่ได้อะเด้จะให้ทำยังไงอะ ดูเหมือนว่าพวกเราเนี่ยคงจะยาวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าพวกเรา <laughs> คนอื่นๆเขาก็ยาวที่อื่นๆเขาก็ยาวก็ดูสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมมันมันทำอะไรกันไม่ได้เลยนะครับนะผมเองผมก็ผมบอกได้เลยว่าผมก็อยากจะจัดงานจนจน จนอยากจะให้พี่น้องมาเจอกันอยากจะให้เพื่อนๆมาเจอกันอยากจะจัดงานแต่มันจัดไม่ได้นะครับนะปีแล้วปีเล่าเราก็จัดไม่ได้ก็ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ ทุกคนน่ะเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้นะครับแล้วทางการก็ยังไม่ยกเลิกแถมยังหนักขึ้นกว่าเก่าอีกตอนนี้นะเห็นไหมครับเหตุการณ์เหตุบ้านการเมืองถ้าใครดูทีวีนะจะเห็นว่าทุกวันนี้มันเริ่มวุ่นวายกันเยอะขึ้นกว่าเก่าอีกนะฮะไม่ว่าจะโรคภัยไม่ว่าจะมีการรวมตัวกันเกิดขึ้นอีกอะไรอีกผมว่าคงจะยาวนะครับกว่าจะ ประเทศไทยเรากว่าจะ กว่าจะสุขสันติได้นี่โอ้โหคงจะต้องใช้เวลาเอาแหละไม่เป็นไร ทันทีที่เรา เราเราจัดได้นะครับ ผมประกาศไว้เลยในตรงนี้ทันทีที่เราจัด meeting ได้ ดูฤกษ์ดูยามได้เลยถ้าเขาประกาศว่าเราพวกเราจัดงานสังสรรค์กันได้ happy ending เหมือนเดิมเนี่ย ดูยามได้เลยดูฤกษ์ดูยามได้เลยผมให้เวลาไม่เกินเดือนนะครับจัดแน่นอนไม่ต้องไปซีเรียสครับเงินมีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวหาได้มาพอแล้วแล้วก็ไม่ต้องหาเพิ่มเติมแล้ว นะฮะก็ไม่จำเป็นเพราะว่ามีแค่ไหนเราจัดแค่นั้นเราทำแค่ไหนเราก็ได้แค่นั้นก็เอากันแค่นั้นทุกคนมาในบ้านนี้บางคนก็เอาของมาให้ช่วยกันผัดช่วยกันแกงช่วยกันทำกับข้าวนะครับหลายๆอย่างได้รับการร่วมมือจากสมาชิกทุกๆคนทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ดูแลงาน นะครับผู้ที่เป็นสมาชิกที่ช่วยเหลืองานทุกๆคนช่วยกันอย่างเต็มที่ดังนั้นงานหลักงานงานของบ้านเนี้ยมันเป็นงานของทุกคน ทุกคนต้องหยิบยื่นมือเข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือ นะครับ โอเคเนาะผมอยากให้ทุกๆคนได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตร่วมกันหนึ่งวัน โดยการที่ทำภารกิจร่วมกัน นะครับอย่าไปแข่งแย่งชิงดีว่าใครได้หน้ามากใครได้หน้าน้อยอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับทำไปเถอะความดีไม่มีคนเห็นเทวดาเขาก็เห็นครับไม่ต้องไปบอกชาวบ้านเขาหรอกเชื่อผมผมเองอะผมก็ทำความดีมาเยอะ นะแต่ก็บางทียังมีบางคนมองว่าเลวก็มีนะครับแต่ผมก็ไม่เคยแคร์นะเพราะอะไรรู้ไหมผมเชื่อว่าไอ้คนนี้มันไม่เห็นผมแต่เทวดาก็เห็นผมอะ ผมไม่ได้ง้อไอ้พวกนี้ไอ้คนที่มองไม่เห็นค่าเรา ใช่ไหมฮะ เราง้อเราแคร์คนที่เขาแคร์เราดีกว่า ไอ้คนที่ไม่เห็นค่าเราไปนั่งแคร์ไปนั่งง้อมันก็แค่นั้นนะคุณคุณง้อมันสิบชาติมันมันมันก็ไม่แคร์เราสิบชาติอยู่ดีไม่ได้ประโยชน์หรอกฮะเพราะฉะนั้น คนมันจะต้องแยกแยะให้ออกนะครับผม มีคติอยู่กับตัวเองว่าผมแคร์คนที่เขาแคร์ผมเท่านั้น และยิ่งผมทำออนไลน์ทุกวันนี้ด้วยโอ้โหถ้ามัวแต่ไปนั่งแคร์คนที่เขาไม่แคร์เราไม่ต้องทำมาหากินกันหรอกครับนะมันทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้น ในในโลกนี้มันมีคนหลากหลาย ประเภทหลากหลายอย่างซึ่งเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปอย่าไปแคร์คนหมู่น้อยต้องแคร์คนหมู่มากไว้นะครับสิ่งที่มันเป็น อะไรที่เป็นหมู่มากนะครับมันย่อมมีเหตุผลมากกว่าหมู่น้อย โอเคเนาะสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมจะไปก่อนหนึ่งวันถ้าจัด meeting นะฮะ จะเอาความสุขเพิ่มก่อน <laughs> ผมก็ไปก่อนอยู่แล้วนะผมก็ไปก่อนประมาณวันสองวันเหมือนกันนะครับหน้าที่ผ่านมาเนี่ยก็เนี่ยมีทุกคนช่วยกันนะฮะทุกคนช่วยกันจัดงาน มีเพื่อนๆเราที่เป็นสมาชิกของชมรมนี่แหละก็ ช่วยกันทุกคนนะครับใครมาก็ถือว่าทุกคนก็ได้บุญได้กุศลกันไป นะครับได้ความเต็มอิ่มกันไปจัดงานช่วยกันจัดงานให้มันลุแล้วเสร็จไปก็ถือว่า ชมรมเราจัดงานนะมีปัญหาน้อยที่สุดผมเชื่อว่าน้อยมากๆนะครับปัญหาที่มีผลกระทบตามมาแทบจะมีน้อยมากๆเลย แล้วก็ถือว่าสมาชิกของเราที่อยู่ในชมรมเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าทุกคนน่ารักมากทำตามกฎเกณฑ์กติกาของเรารถมางาน meeting สามสี่ร้อยคันคนมาประมาณเป็นพันคน ไม่มีบีบแตรแม้แต่แป๊บเดียวนะครับเพราะเราห้ามทุกคนก็เชื่อฟังทุกคนก็น่ารัก นะครับ แม้กระทั่งยังมีผู้คนที่เขาประนานไอ้ขนานขนานอะไรนะ มีมีมีแต่ผู้คนเขาประนามเราว่าเดี๋ยวงานมันก็พังนะครับ เดี๋ยวงานมันก็พังคน พวกขับรถสายบรรทุกมีแตรลมเกือบทุกคัน มันเป็นไปไม่ได้หรอกว่ามันจะไม่มีใครบีบแตรเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มีคนพูด แดกผมมาตั้งแต่ปีปีที่สองนะครับ พูดมาแบบนี้แหละ เดี๋ยวงาน meeting มันก็พังมันเป็นไปไม่ได้หรอก ให้เป็นโคตรพ่อโคตรแม่เทวดาด้วยก็ห้ามคนไม่ได้หรอกมันต้องมีหลุดมาสักคนสองคนมั่งแหละ ทำไมล่ะผมไม่ใช่เทวดาหรอกแต่ผมห้ามได้ แป๊บเดียวยังไม่มีเลยนะครับ ทุกวันนี้คนที่แดกผมไว้นี่ ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้ว อายชาวบ้านเขาไหมเนี่ยไปพูดว่าเขา ประสบเขาเรียกว่าอะไรไป ไป ไปดูถูกความคิดของคนอื่นหรือเขาเรียกว่าไปดูถูกความสามารถของคนอื่น ผมไม่เคยครับนะผมไม่เคยมีนิสัยแบบนั้น คนทุกคนอย่าไปดูถูกกันอย่าไปดูรูปลักษณ์ภายนอกอย่าไปดูแค่ว่าเขามีความคิดความสามารถแค่นี้อย่าไปดูแบบนั้น เพราะถ้าคุณเห็นกายภายนอกเขาแล้วคุณไม่สามารถรู้หรอกว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ผมเป็นคนที่ให้โอกาสคนตลอด ยกย่องคนตลอดให้เกียรติคนตลอด คนไหนที่ที่ผมพูดไม่ใช่ผมพูดแรงนะ ผมบอกได้เลยว่าคนที่แดกผมเมื่อก่อนแรงยิ่งกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคนที่เขาแดกผมไว้ นะครับเขาแดกผมมาแรงๆนะทุกวันนี้ผมก็สวนกลับหมดนะครับอย่าคิดว่าผมปากหมาอย่าคิดว่าผมเฮ้ยไอ้นี่มันร้ายไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าคุณรู้จักประวัติผมไอ้คนที่ร้ายยิ่งกว่าผมมีกว่าผมเยอะนะครับที่ผมร้ายนี่ยังไม่เท่ามันเลยแต่บอกให้ ผมแค่ ใกล้ถึงเวลาเอาคืนบ้างแค่นั้นเองนะครับ เพราะผมอ่อนแอมาเยอะแล้วผมยอมมาเยอะแล้ว ผมคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาของผมแค่นั้นเองแต่วันเนี้ยผมพยายามสร้างภูมิคุ้มกันให้มันแข็งแรงขึ้น เพื่อไม่ให้มีใครมารังแกผมก็แค่นั้นเองแต่ไม่เคยคิดที่จะไปรังแกใคร ผมเกิดมาไม่ได้รังแกใครไม่ไม่ไม่เคยมีความคิดว่าจะไปต้องมานั่งรังแกคนอื่นเขาไม่เอาผมไม่เคยดูถูกใครทั้งนั้น แต่ที่ผมพูดอ่ะ เขาแดกผมไว้ก่อนไงผมก็เลยต้องพูดมั่งไง